สาระเร็ว channel ครับ นาฬิกาแบรนด์เนมนะครับ ของแท้นะ ราคาหลักพัน ทำไมถึงน้ำเข้านะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะครับ ของแท้นะครับ เนี่ย นาฬิกาของแท้นะครับ ใส่ล้างไม้ล้างมือแล้วน้ำเข้านะครับ ที่ฝาหลังเขาก็ระบุไว้นะ5 บาร์นะครับ5 บาร์ 5 บาร์ แต่ทำไมเขาไม่กันน้ำนะ วันนี้สาระเร็ว channel เราจะมาเฉลยให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ รุ่นนี้นะเป็นแบบ ขน็อตนะครับ puma แท้เลยนะตัวนี้ เช็คดูลดราคาแล้วก็เหลืออยู่1,000 กว่าบาทนะครับ ที่ eBay นะ ใหม่ๆก็เกือบ 3,000 นะครับ จริงๆ นาฬิกายี่ห้อ puma นี่โดยปกติแล้วนะครับ เขาก็จะกันน้ำระดับหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยว เจอแล้วครับผม เห็นไหมครับ นั่นก็คือ จุดที่ทำให้น้ำเข้านะครับ นั่นคือ เกิดจากการประกอบผลิตของบริษัทนะครับ เนี่ยยางกันน้ำปิ้นนะครับ ปิ้นแล้วกดทับมีรอยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะ เห็นไหม รอยอย่างมากเลยนะครับ ก็คือ นี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของนาฬิกาที่ กันน้ำนะครับ แล้วเกิดปัญหาว่า ซื้อไปใช้แล้วทำไมไม่กันน้ำนะครับ นั่นก็คือ การประกอบ ไม่ได้ QC นะ ไม่ได้คุณภาพนะครับ มีการผิดพลาดในการประกอบนะครับ วิธีการแก้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ ดันยางให้เข้ามาในร่องนะครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อันนี้เป็นกาวยางซิลิโคนนะครับ อันนี้มันจะแห้งช้านะ แห้งแล้วก็จะเป็นเหนียวเป็นซิลิโคนนะครับ กาว GS นะครับ สีใสนะครับ อันนี้แต่ถ้าเราไม่มีกาวพวกนี้เราก็ยากนิดนึงนะ อาจจะใช้กาวยางติดรองเท้าก็ได้นะครับ เพราะทำไมถึงต้องใช้กาวตัวนี้นะครับ เพราะหนึ่งเวลาเซ็ตตัวแล้วเขาไม่ ไม่แข็งนะครับ เขาจะนิ่มๆนะครับ เขาจะนิ่มๆนะซิลิโคนเห็นไหม เอาแค่พอให้เขาอยู่ทรงตัวแล้วเราก็ ปิดฝาเข้าไปนะครับ ค่อยๆจับไว้นิดนึงนะครับจับไว้สักพักหนึ่งนะ เขา ไม่ให้เขาปลิ้นเข้ามาข้างในนะครับ ยางพวกนี้เขาจะเสียทรงแล้วนะ เนี่ยแต่เราก็จะใช้อย่างนี้ดูนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปนะแล้วก็ปิดฝานะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยเราต้อง ปล่อยให้เขาเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าเขาก่อนนะครับอันนี้ประกบไว้ก่อนนะให้ยางเขาเซ็ตตัวแล้วเรามาประกอบอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับวันนี้นะครับสาระเร็ว Channel ก็มี ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มารับชมรับทราบกันนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สาระเร็ว Channel ไปแล้วครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม